น่าจะเป็นทางด่วนนะครับ ไอ้ขึ้นทางด่วน ขึ้นทางด่วนครับเฉพาะทางด่วนนะครับ
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
เก็บเลยหรือว่าไปจ่ายปลายทาง อันนี้ทางด่วนนะครับเราก็จะขึ้นทางด่วน พี่ พี่ขอโทษ มองตังค์ก่อนนี่เลยนะ ไม่ต้องนะไม่ต้องนะ
เท่าไหร่ สิบห้าบาท
พี่ไม่ต้องนะ ลืมไปวันนี้ไปเลย โอ้ขอโทษขอโทษ ขึ้นมาแล้วครับสิบห้าบาทครับ
อีกสี่ร้อยเมตรตัดเข้าไปยังทางพิเศษศรีรัช
ทางด่วนพิเศษศรีรัตน์
ขับต่อไปอีกสามสิบสามกิโลเมตร
วันนี้ขึ้นมาทางด่วนพิเศษศรีรัตน์แล้วครับ ข้างหน้านะก็คือเทศบาลปากเกร็ดนะถ้าอยู่ข้างล่างอ่ะเอ่อผ่านกำลังผ่านปากเกร็ดผ่านปากเกร็ดอยู่ข้างล่าง เออ ก็ดีครับไม่ต้องไปเที่ยวติดมั่วข้างล่าง มีตังค์ไว้แต่ละอย่างมันก็ดีไปหมดทุกอย่างไม่มีตังค์ก็ลำบาก ใช้อย่างประหยัดใช้เป็นใช้ถูกวิธี อย่าลืมนะครับเข้ากรุงเทพนะครับถ้ามาแบบกิตติอย่าลืมเติมน้ำมันให้เต็มถัง <laughs> อัดมาเปรี้ยเปรี้ยเลยบอกเด็กยัดเต็มถังเลยรับรองครับหลงแค่ไหนอยู่บนทางด่วนได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ <laughs> อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับตอนนี้อยู่บนทางด่วนศรีรัตน์มุ่งหน้าไปทาง ปากเกร็ดปากเกร็ดนะข้างล่างปากเกร็ด ไปทางทำอ่าบางปะอินนะบางปะอินไปออกสายบางปะอินนะอุดรรัตยาธรรมศาสตร์นะฮะ ข้างหน้านะฮะถนนแจ้งวัฒนะลงไปข้างล่างได้เลยครับ ถนนแจ้งวัฒนะครับอยู่ข้างล่างได้ ทิศซ้ายครับแจ้งวัฒนะนะหาทางออกเอาเอง หลักสี่ก็อยู่ตรงนู้น นวดนวดนวดที่หลักสี่ไหมนะไอทีไหมนั่นน่ะ
ไม่รู้มองไม่เห็น
นะ นั่นไอที หลังคาข้างบนตาสีแดงๆอ่ะพี่โตพี่ตังแซงขวาสุดยอดพี่ มีสองเลนนะเดี๋ยวอะไรเรา เราให้ยำๆไปเพราะว่า มันมีสามเลนนะ นี่เราไปแล้วโอ้ไทยวัสดุครับ
สูงริบเลยเสียงขนาดนี้
ใหญ่ของเขาใหญ่แผงใช้ไฟแผงโซลาร์เซลล์เห็นไหมหลังคา อันนี้ก็ใช้ไฟแผงประหยัดตังค์เยอะเลยครับแผงโซลาร์เซลล์ติดบนหลังคา
ไทยวัสดุมันใช้
โอ้ my god อาคารอะไรนะครับในข้างหน้าเดี๋ยวอ่านให้ดูครับ ใหญ่อาคารก็ใหญ่ เมืองทองธานีตรงนี้ เมืองทองธานีนี่หนึ่งกิโลหาทางออกครับ เราไม่ได้ทางออกนะเราไปทางบางปะอินนะฮะบางปะอิน ส่วนธรรมศาสตร์แยกขวาไปอีกทีนึง อาคารใหญ่จัง อันนี้อย่าลืมนะครับเส้นนี้ก็คือทางด่วนสาย บางปะอินนะฮะ เดี๋ยวก็จะไปเชื่อมต่อกับ ทางพิเศษอุดรรัตยานะฮะ อุดรรัตยา เชื่อมออกเส้นทางนะตอนนี้ออกเส้นทางไปทาง ทางด่วนจากศรีรัตน์มาก็เป็นทางด่วน พิเศษอุดรรัตยาครับ โอ้พออยู่ขวาแบบก็จะเร่งเร่งจะให้ไปก่อนให้เราไม่ได้นะ
เนี่ยถ้าเป็นหลังคาโล่งๆอย่างนี้จะเป็น